จ้ะ พ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเฮายังบ่ได้เปิดรับออเดอร์เด้อจ้ะเพราะว่ามันยังบ่หลายเนาะ
แม่น
ถ้าหลายๆแล้วแม่น้องเจ้านายยังสิเปิดรับออเดอร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้สั่งกันเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะบ่อุบไว้กินคนเดียวแน่นอน <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เจออีกแล้วเด้นี่พ่อน้องเจ้านาย นี่นะ กำลังงามเลยเนาะ
แม่น
มีทั้งตูมทั้งบานเลยเด้อมื้อนี้ ออกมื้อสุดท้ายแล้วบ่หรือสิออกอีกพ่อน้องเจ้านายคิดว่า โพนบานกับบ้านโพนออกก็ออกอะไรเนาะ แต่อันนี้ออกหลายมื้อแต่ยังทั้งบานทั้งอันนี้ งามบอกพ่อน้องเจ้านายดอกเพชรเพิ่น
งามเลย
โอ้แต่ละปีฮะเพิ่นออกจนสุดผู้ได้เนาะ
เออพูดกองก้านผม
เดี๋ยวเราเอาแล้ว เราก็ปิดไว้คือก่อนเนาะ สุดกองทางเลยมางัดตัวนี้ก่อนหรือไปงัดตัวบานก่อน
งั้นตัวนี้ก่อนก็ได้
งัดตัวนี้ก่อนนะจ๊ะมาจ้า เริ่มเลยจ้ะ งามงามนะเป็นจะไหนเนาะ
เนี่ย ลิ้นกันเหนียว
เดี๋ยวเพิ่นก็ตื่นขี่กระเดือน
หืม เฮ้ย
มือทางมือลุกติ๊บลุกติ๊บอยู่ หมู่นี่บ่เคยทำให้ผิดหวังเด้อ งามตลอด จกลงไปจ้า เมื่อกี้นี่แม่น้องเจนายเห็นเพิ่นงามแม่น้องเจนายว่าสิเก็บ
หืม
<laughs> หาว่าเขาสิเก็บเมื่อกี้นี่นะดีนะ บ่จก <laughs> ดินเหนียวบ่คักเลย
สูงยาวเข้าดีจัง
พ่อน้องเจนายอุตส่าห์เฮ็ดได้ยัง อันนี้กันบ่
นี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวพ่อน้องเจนายสิลงเหยียบ ตกลง งามขนาดเนาะ บ่มีหนอนเลยไหมนะพ่อน้องเจ้านาย
อืม
สวยงามมาก ไป ตัวนี้
น้อย
ก็บอกแล้วว่ารูปล่อรูปล่ออยู่ไส้เดือนโตใหญ่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าทางบ้านเราก็เจ้าไปเห็นอย่างนะ เพิ่นเอาไปตากแดดบอกว่าน้องเจ้านาย
นี่ก็จะหาขายกัน เอาไปทำยา
ทำยาอีกไปทำไปตากแดดทำยากัน จะอ่อนตัวใหญ่
มีแต่พยายามหน้าฝนนั่นน่ะ
เนาะ
เป็นก้อนคุมลุ่มอยู่นะ โอ้ยเป็น
ขาเพิ่น พ่อแม่พี่น้องไปถามซื้อใจเย็นๆเด้อ
เฮ็ดยังออกบ่หลายอยู่
เฮ็ดยังออกบ่หลายเด้อจ้ะ
โพนละครึ่งโลก็ยังหายาก
โพละ2 โลครึ่งซะ ดิน2 โล เอ้ยเพิ่นจังจะนายงัดใหม่กันเด้อจ้ะนี่
จองดอกไม้ก่อน
ไหน นี่น้ำดอกนึง เปี้ยวนึง ได้เบิ่งดู นี่ อันนี้กับประมาณ2 ขีด <laughs> ที่ดิน <laughs> เอายากกว่าคนนั้นจะไหน โอ้ยแต่ละปี
ว่าเป็นสองดอก
เอา ก็เห็น2 ดอก
บ่รู้
เต็มกำมือนึง
งัดมา มีอีก
มาเต็มกำมือนึง งัดตรงนี้จำเป็นเดี๋ยวไปเก็บดอกบานเนาะคนนั้นจะไหนเนาะ
เก็บบ่เอา
บ่ดอก มือเหนียว
เก็บบ่แม่นสิ
อยากเก็บอยู่ ถ้าฝนบ่ตกก่อนจะเก็บ ฝนตกคู่มือเลยเด้อจากแถวนี้
มันเสียมอยู่ เหนียวบ่เหนียวนะ ออกเรื่อยๆเฮ็ดนี่เนาะ
อืม
จะก็ออกบ่ค่อยหลายปีนี้ปีเมื่อกี้ออกหลายโพด
เออแต่ว่าปีเมื่อกี้นี่เอา3เทื่อบ่ ดอกประมาณนี้เลยเนาะโพนนี้เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
ปีเมื่อกี้ว่าลอยกระทงมันสิออกของมันก็บ่ออกอีกกันดิ
บ่ออก แม่น แต่เราก็เอาหลายรอบแล้วหรือเปล่า หรือว่าเราได้หน่อย แต่ทุกปีเราได้หลาย ลืมละ
ได้หลาย
เก็บเห็ดหลาย เก็บเห็ดหลายจนลืมแล้ว อันนี้ก็น่าสิไปออกลอยกระทงหรือเปล่า พึบ ไผสิไปลอยก็ไปลอยเลยเด้อแม่น้องเจ้านายบ่ไปดอก ออกไปโลดฮอดปีใหม่ก็ได้ เอาตะกะ
ขี้ดินเป็นโล เหนียวคัก
<laughs> ไปขูดถ้าเบิ่งเด้อ ดินได้ตะกร้านึงคือกัน แบบนี้ง่ายอยู่นี่ แต่ว่าขี้ดินออกยากเนาะพี่น้องเจ้านายเนาะ
อืม
ปาด ใส่แบบนี้เลยบ่
อืม อืม ดึงมันหัก ง่ายมันมีแต่ขี้ดิน เพิ่นเน่าห้อยเพิ่นเป็นเสื้อ
ปล่อยเพิ่นเอาดินถม
เป็นเสื้อ
ไป ปิดโพนพอน้องเจ้านาย
ปิดเหรอป้องกันก็ไม่ได้มี
มาจ้ะ มาเก็บดอกบานต่อเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะบัดนี้ เก็บดอกสวยแล้ว เอาที่บ่มีหนอนเด้อพ่อน้องเจ้านายเด้อ ตัวมีหนอนบ่ต้องเอาเด้อ เอาหักเอาเลยก็ได้ เอาไว้ให้ละ ช้ำน้ำบ่นี่ ยังสวยอยู่เด้อดอกเพิ่น ยังขาว ดอกตูมเมื่อกี้นี่ งามขนาด
อย่างกินเพิ่นนี่
ยังงาม นอนนั่นแหละค่ะใส่ไปเลย เก็บตกดอกบานอีกเฮา เพิ่นหมู่เดียวกันหั่นแหละเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ เพิ่นลามมาเนาะ ตัวนี้น่าจะเกิดก่อน บางทีเลาะก็เลาะบ่ทั่วเด้ ว่าเมื่อวานนี้ไปละนะว่าติ บ่เห็นว่าติ เว้นไว้มื้อนึงก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ
พื้นที่แบบ 200 ไร่
<laughs>
สิเลาะเบิดทั่ว
งามอยู่ ไป ตัวหันเดียวได้เนี่ย ได้ ดอกยังขาวอยู่
เนี่ย เต็มตะกร้าที่ไป
เดี๋ยวดอกบานเนาะ จุดไว้เนียนละบ่ตัวฮะ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้จะเป็นความจริงละ ขาวจากภาค
ไปฮู้ว่าเห็ดออกบ่นี่ แต่เก่าคือคนปานตลาดนัดสวนเอา
อย่าให้เขาเจ้าฮู้เถาะ บ่ดีเด้ ขายาว ขายาวมาก เพิ่นออก ยังออกกะลิดติดตีอยู่ บ่องละ 10 ดอก 20 ดอกเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ
เก็บสะสมไปเรื่อย
ๆ ได้เครื่องถุงยางเลยเด้ แต่ว่าสะสมเลยเด้ อยู่รถเฮาหั่นจ้ะ ไว้ทุบลงพ่อน้องเจ้านาย เก็บดอกบานก่อนจ้ะ ดอกบานเฮาบ่ต้องขุดก็ได้ เอาแบบนี้เลย ไว้หั่นละ มาใส่ตะกร้าจ้ะ มาจ้า มาจ้า โอ้ย หล่นดอกฮะ เอ้ย สวยงามมาก เก็บมาหมดแล้วบ่ งามบ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นดอกไม้เลย หมดยังพ่อน้องเจ้านาย ยังบ่หมดบ่
ดอกตูม
อ๋อ ดอกตูม จักดอก ดอกตูม เอาเสียมบ่ ชุบ ไปเสียมแน่ อะ
ดอกมันออกมาได้ใช่ไหม
อะ เอาเสียมนี่
มันออกมาได้อยู่กองก้าน
ออกมาได้แต่กองก้านทับมันดี แมงหวี่ เกือบไปแล้ว เกือบไม่ได้ดอกตูมแล้ว ไปเบิ่งผลงานของเฮากันจ้ะบัดนี้ นี่ผลงานของเฮา แจ้งพ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ เฮายังบ่ได้เปิดรับออเดอร์เด้อจ้ะ เพราะว่ามันยังบ่หลายเนาะ
แม่น
ถ้าหลายๆ แล้วแม่น้องเจ้านายยังสิเปิดรับออเดอร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้สั่งกันเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ บ่อุบไว้กินคนเดียวแน่นอน <laughs> คอนเฟิร์ม นี่จ้า อ่ะ แม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาไปหาเลาะต่ออีกก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ